ฮะพระเอกนี่ล่ะพระเอกเบิดเงินนะบ่
อืม
หมดตังค์แล้วเหรอลูกใหญ่โซ่เถื่อเบิดเคยแก่แล้วดิผมเด้อดีขึ้นมาเลยดิตะกี้นี่อู้เป็นคุยคุย
มันแห้ง
มีเดือดขาวมันต่ำเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เช้าขายของมานี่ มาดูแลตัวเองตะกี้สิว่าเอาหยังนี่สิเบิ่งได้ติเห็นบ่แผลมันเป็นมีเดือดขาวต่ำอันตรายกันนี่เป็นภูมิแพ้
เอาเต็งหกพันเลย
หึ
เต็งหกพันเลยเนี่ย
เหมาะเนาะบัดนี้เนาะปกติลมพัดไปเข่งเข่งเปิดได้เปิดเสีย
ตดหาตำ
ตัวหน้าตามก็เต็มละ
อืมหาตำหาสองเต็งหาเอา
เป็นหก
เต็งหกเต็งห้าเลยเต็งมั่ว
มันมีถุงมันเป็นกระดูกเป็นบอกกระดูกกระดูกสาร
หาสี่
ทำไมเนาะพอแล้ว
ว่าอะไรวะ
พอแล้ว
มันจะเปิดดิ
ชม เอ็ดห้าสองสอง
ว้ายหกหกสาม
เอาอีกแล้ว
ไปกระเต็งหก
อีกแล้ว เรียบร้อยอีกแล้ว
เรียบร้อยดี
โอ้ยเต็งสาม
เรียบร้อยดี
เต็งสาม
เต็งสามได้
หาพัน
อืม
เก้าสิบอะ
อยากหา
ไผนินทาข้อยวะ
เต็งสาม
ได้ยินเจ้
อันนั้นจะเก็บเบิด
นินทาข้อย
แกเด้งเขาไปกินเดือน ที่เหลือฉันกินหมดเลย
กินยังไงเสียเต็งหกเขาอยู่นี่ เต็งหกเขาหาพันนี่
อืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเต็งหก
嗯
ได้
งูเต็งสาม
ไม่ยอมกิน
สามจังเม็ดบุเต็งสามกันนะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งชีวิตคือสิเปลี่ยนเนาะ
อื้อหือ
สิบสองล้าน
เปลี่ยนให้จักมื้อ
โอ้ยศาสตร์นี่เบิดศาสตร์แล้วจะเปลี่ยน
เต็งสาม
เต็งหกหกสูงหกห้า
โอ้หกหานี่เอาเท่าไหร่วะ
ห้าพัน
หาพันเนาะ
หาสูง
เย้ยหาสูงเนี่ยเอาหาสูง
เต็งสาม ให้เต็งหกอันสี่พันบ้างเนี่ย
สี่พัน
ดินเนี่ย
ไป
ดีหน่อยเด้อปึ๊บ
สามมา
เต็งสาม
เจ๊จิมิหนีไปใส่เอง
เต็งสามเจ๊
นี่เต็งสามบ่
บ่บ่
เรียบร้อยแล้วครับเป็นเนี่ย
เรียบร้อยตัว
คนนี้ที่เรียบร้อย
เต็งสามข่อยห้าพัน
ห้าพัน
สามต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้ย
มา
ถือเลย
สี่พันเถอะอันนี้
ห้าพัน
ห้าพัน
หมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไปสามพันอืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เก้าพัน
เก้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะเก้าพัน
เต็งสาม
ห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าพันขาดอีกห้าพัน
เต็งสามห้าพันได้หมื่นหนึ่ง
เอาไป
เต็งสาม
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยสองสามสี่
ห้าหกเจ็ด
สี่ห้าหกวันนี้
เก้าสิบอ่ะหมื่นหนึ่งเต็งสาม เอาอยู่บ่
เรียบร้อยแล้วเด้อ
เรียบร้อยที่บอกเรียบร้อยเอาตามจะมาถึงหมดละ
เต็งสี่
ตามจะมาถึงให้นะ
ต้องมีอะไรงามเถอะ
อืมเต็งหกไป
ห้าสี่สองสี่อืม
เต็งสองมาแน่น่ะให้เต็งหกเอาตามจะมาถึงกันละ
นี่ดิวันทุกพ่อนี่คือบอกนี่
เอามา
สองใบนึงเอา
เต็งหกสูงเนี่ยเอา
อ่าสองนี่คือบอก
พอแล้ว
นี่ดิน้ำมันนี่
ฮะ
เยอะแยะ
อย่างก่อน
เอาหาสองสี่สองมาเลย
เออเอา
เต็งหกสูงตัวเดียว
สี่สองนี่ห้าพันนี่
เอาเต็งหกสูงตัวเดียวนะเอาได้ป่ะเจ้เนี่ย
ได้เบิดอะ
เอาไป
เต็งหกเอามาเต็งสี่เลย
เจ้เต็งสี่
เต็งหกมาเต็งสี่เออ
เต็งสี่
อืม เปิด
เปิดชม แต่ว่ามาหกกันนี่เขาที่เอิ้นบังอะเจ
เนี่ย
เอิ้นบังเด้อ
บังมันหนีเลย
เขย่าพ่อบัดนี่สี่สี่สองถึกสี่สองห้าพัน
เชียร์ที่สอง ห้าพันเบิร์ดบังมาหาในบังเอ้ย
บังเอ้ย
บังเอ้ย
ห้าพัน
ห้าพันเสียสองหมื่นห้า
ห้าพัน
สามหมื่นก็ทุนบ่
อืม
แม่นบ่ที่สองห้าพันได้
รวมแล้วสองหมื่น
สองหมื่นห้า
อะสองหมื่น
สามหมื่นบ่สามหมื่นพอดีมั้ง
หนึ่ง
ได้สามหมื่นลงทุน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหก
จะลงเท่าไหร่เต็งสี่
เจ็ด
ได้ลงบ่
แปด
เต็งที่ขอไปดำกี
เก้าสิบเข้ามาเลยดิ
แต่
ครบยัง
มีแต่เต็งสองข่อยที่แอบไปเมื่อกี้อะให้อยากไปเต็งสอง
ทั้งหมดข่อยต้องได้เท่าไหร่เต็งสี่ที่แรกข่อยเต็งห้าพันข่อยต้องได้หมื่นหนึ่งแล้วทีนี้ข่อยเอาจากเต็งหกมาเท่าไหร่
ค่ะ รวมหมดมันมีสี่ปึกปึกละห้าพัน
แม่นเต็งเต็งสอง
รวมทั้งเบิดข่อยต้องได้สามหมื่นรวมทุนดิ อันนี้ข่อยได้แค่สองหมื่นนี่เจ้าจ่ายมาเท่าไหร่นี่
สองหมื่น
ได้ต้องได้อีกหมื่นหนึ่งไหน
อ่ะ
เฮ็ดได้ใส่เอาใส่
โอ้ทางพุ่นทันได้จ่ายข่อยเนาะ
ยังบ่จ่าย
เอาบ่แม่น
ใช่ขออันนี้ใส่รวมเบิดนี่มันมีสี่หมื่น
บ่แม่นข่อยต้องได้นำเจ้าล่ะข่อยบ่ได้ทั้งทุนข่อยเอาตัวนั้นมานี่
โอ้แม่นเด้อ อันเล่าไปก่อนนะ
แม่ขอไปก่อนหมื่นหนึ่ง
หนึ่ง
ต้องจ่ายมาอีกหมื่นหนึ่ง
สี่ห้าหกเจ็ด
จ่ายเพิ่มแล้ว
แปดเก้าสิบเอาไปจบ
เสียเตเต็งสอง
ห้าพัน
ห้าพันนั่นเห็นบ่
สองดอก
สี่ห้าหกเก้าสิบไปเต็งสองแล้วก็เสียสี่สองอุ้ยสสองสองดอก
สองดอก
สามสี่ห้าเอาไป อันนี้เสียไอ้ที่สองห้าพันสามหมื่นกระทุน ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสองหมื่นหกเจ็ดแปดเก้าไปสามหมื่นครบ
ลงแบ่งหาร้อยเจ็ดสิมัน
ลงที่ละพามเท่าละเท่าละหมื่น
ยังแม่บ่มีหกขุด
เต็งเอียว
อาชีหาหก
เต็งเอียว
เอาสี่ห้าหก
สี่หาหก
หกเอียว หกสามพัน
เดี๋ยวแฮงว่ามีมีหนีสามหรอก
ได้เงินดาวด้วยท่านใด
โอ้สี่ห้าหกเอามาดู
สี่หาหก
หาพันเอาไปโหลด
สามสองสี่สามไอ้สองสามสี่นี่แหละโยมไม่เห็นเมาแล้วอ่ะเจ๊ไม่เอาโมนีสามของสามสี่หรอกแหม่หกขา
เปิด ฮึ มาจากไหนน้องบอลเนี่ย
มากได้อีก
สี่ห้าหกจังหวัด
หาพัน
ใช้
อย่าอย่าประมาทเด้
เอามาหันเต็งเอี้ยวไปอยู่สี่ห้าหกเลยหาพันบ่
หาพัน
ห้าพันเสียหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะแลกเจแลกหนึ่งสองสามสี่ห้าแลกห้าพัน
แจกใหม่ค่ะ เอาไปยางงามเลยอยากจะคิดที่ว่ามันจะบ่ไป
บ่ไปดอกเนี่ยมีเอียวเนี่ยเอียวเอียวดูตำนี่แหละไปไทยดอก
นี่แหละอยู่แถวนี้แหละ
ตำสาม
ห้าสามสอง
ตำสองสี่
หกเอี้ยวห้าเอี้ยวยังละ
ห้าพัน
ห้าพัน
ตำสามตำสองตำสี่เอาอยู่สองสามสี่นี่แหละเจ๊บอกว่าไปไสเจ๊ว่า
ไป
เปิด
ชม หกห้าเอียว
น่ะ
แน่
เอียว
ไปอีก
เสีย
หาเอี
แล้ว
หาเอียวหกเอียวคอยเต็มเต็มเครื่องเลยบัดเนี่ย
ยวหกเอียว
โอ้ มาจังไดอีก
เรียบร้อย
เอียวสูง
ว่าขึ้นว่ามีหกคือมีหก
เป็นเท่าไหร่ฮะยังละหาพันห้าหกสามสิบ เป็นหมื่นหนึ่งหกหมื่นพอดีเนาะหกหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหกเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่น
อ่า
แต่งแม่นเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
มีเอียวยังวะ
ก็คือบ่เอาซั่นเอียว
ยังว่าอยู่บ่เอาก็เล่นสองสามสี่
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ ครบแบกอยู่แล้วนะแบกหาพันพอเขย่าเขย่า
เดี๋ยวดู
ทวนนะเอียวมาอีกแล้วหกเอียว
มีอย่างติบ่มีเลย
มันมีซีบ่กินหรอก
มีแต่หกกับหา
หกห้า
เป็นซี
เต็งเอียว
สี่ต่ำ
หาเอียวเนี่ยแนวหาเอียว
สี่สอง
มาอีกบ่
อืมหกหาเอียวเนาะ
ไอ
หกหากับหกเอียว
เออหกหาพวกเยอะยังละเท่าไหร่มาเนี่ย
อยานะหา
อยู่สี่ต่ำเลย
อืมอยานะหาเด้อ
อืมหาสองบ่เอาเต็งเอี้ยวอ่ะ
เต็งเอียว
เต็งต่ำไปเต็งสี่เลย
มาชมหกหาเอียวบ่เนาะ
เปิด ก็จะว่าแบ่งแรงสี่สองเมตร
นี่สี่สองเมตรเลยถึงเต็งเอียว
สี่ก็สี่ซื่อๆสี่ต้องมีสองเลย
เสียให้เก่า
ต้องมีสองเนี่ย
เสียให้เก่า
เขย่าถูถู
เอียวมาเสยเอียวมา
บ่มีจังไหนเขย่าถูดอกหูไปเลยสิ
สี่ตำจั่งซี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ถึงสี่หมื่นหนึ่งได้สองหมื่น แม่งหาร้อยก็เอา
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งได้สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าพันหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบหก
โอเค
เต็งสี่ห้าพัน
หาพันได้หมื่นหาอีกขึ้นกักหาต่ำนี่วะขึ้นกักหาต่ำหาพัน
เต็ง เต็งเอียวเต็งเอียวได้ได้บ่
เต็ง เต็งเอียว
ห้าพัน
หาพันอันนี้ขึ้นกักอีก
อันนี้อันนี้บ่ได้เดือน
เป็นหมื่นหาพอดี อันนี้หาพันอันนี้หาพันเสียหมื่นหนึ่งอันนี้หาพันเป็นหมื่นหาพอดีบ่ต้องจ่ายข่อย
บ่ต้องจ่าย
ข่อยได้เต็งสี่บ่ต้องจ่าย
เออ บ่ต้องจ่ายเนาะ
อืม
ไป
ของผู้ใดเต็งเอียวกับเต็งกักหาต่ำ
นี่แหละเจ๊มีหกบ่เนี่ย
ฮะบอกมันบ่มีดิ
ผมมีหกดอก
โอ้เขย่าพ่อข่อยลอยเนี่ย
เออ
อืม
แต่ว่าเราหนีสามกับหนีสอง
ซียูอีกคือเก่าตัวหนึ่งเอาตัวถูนี่เฮ้ยเขย่าสามสองบ่เท่าไหร่เนี่ยยูซีต่ำ
นี่มันหกสี่นี่
ซีมีตัวหนึ่ง
หกพันตัวนี้หกพันถึงตำรวจ
ต่ำ
ตำเอียวนี่แหละตำนี่แหละหกสี่มีดอกให้นี่เนาะชมเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
ติ่งต่ำบ่
วิ่งก่อน
คานต่ำบ่คานคานบ่ต่ำคานสี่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 ห้าสี่สี่หกไปอยู่สี่ต่ำหาสองแนวล้น
อืม
ห่วยข่อยลงสี่ต่ำแล้วข่อยก็สิเอาขึ้นมาวะเต็งสี่เลยไป
อะชม
เออคานมาสองเม็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะยังไม่เดือนบ่
เอามากากสามตามมาวะ
บ่อย่าอย่า
หนึ่งสี่
กักสามต่ำไปอยู่กักสี่ต่ำ
ได้บ่
ได้เด่นบ่
เอาสิเอาไปเต็งสามเลยมาตกกาก
เออข่อยกักสี่ต่ำ
ไป
จะไปเต็งสามเนาะ
อืม
เออข่อยกักสี่ต่ำ
อะชม ดู
สี่สองเมตรใครเอาพ่อข่อยลอยเนี่ย เรียบร้อยดิเจ้าอะ
เรียบร้อยดี
โดนอีกเจ้าอะ
โดนอีก
เดี๋ยว อันนี้มันอยู่สี่ต่ำนี่เด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาสองหมื่น
ห้าสี่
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 อันนี้จ่ายปึกปึกละหมื่น
ปึกละหมื่นจั่งใด
ปึกละหมื่นห้า
ปึกละหมื่นห้าจั่งใด
เอา
อันนี้หกหกพันจ่ายสามพันพอเออคือสิจ่ายหลายแท้
โอ้ยมากะ
นี่จ่ายสามพันก่อนเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เออปึกละหมื่นห้าข้อยก็รวยตายแล้ว
จะมือหามล้วน
สองสามสี่ห้าพัน
จะมือหามล้วนจะมือหามล้วน
ห้าพันจ่ายสองพันห้า
ได้สองปัญหา
เออจ่ายส่ำนั้นล่ะอย่าสิจ่ายหลายหลายข้อยสิรวยเดี๋ยวสิว่าข้อยโกงอีกเดะเจ้าของจ่ายเพี้ยนเอง
ก็แม่นนั่นแหละ
เอ้ย
ถ้าไป
ก็แม่นแล้วว่าซั้นคันเจ้าของเฮ็ดจ่ายมั่วเอง
ถ้าขอยไปเบิ่งคลิปถ้าขอยบ่เห็นแสดงว่า
มาโทษข้อยเดะ
เจ้ามือโกง
คันคันจ่ายมั่วเนี่ยโทษข้อยอย่างเดียวเลย
แล้วก็อะไรอีก
เต็งเนี่ย
เต็งสี่เด้อบัดนี้
อีอี
มันมีจักปึกบ่หั้นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ของไฟหา
ฮะ
เจ็ดแปดเก้า
หาพัน
ห้าพันมันมีจักปึก
สิบ
เต็งสี่มันห้าพันกับหกพันเป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่นเอ็ด
มันมันมีสี่ปึกแม่นบ่
มันมีสี่ปึกปึกละห้าพันสองปึก
มันมีสี่ปึก ปึกละห้าพันสามปึก
สอง
แล้วก็หกพันปึกหนึ่งอ่ะ
หกพันปึกหนึ่ง
อืม
เพราะว่าหก
คือว่าสอง มันมีทั้งหมดจักปึกบ่หั้นจัก
สี่สี่ปึก
ของข่อยมีมีอันนึงมีมีปึกหนึ่ง
จักก้อน ข้อยเอาจากต่ำมา
แล้วก็เอื่อย
ข้อยเอาจากต่ำมาสองเกาะสองสองปึกบ่หั้น
มันมีสี่มันมีสามปึกค่ะ
มันมีห้าพันกับหกพัน
บ่แม่นมันมีจักก้อนจักปึก
สี่
จำบ่ได้
เออคันว่ามีสี่นี่สองหมื่นเอ็ดสองหมื่นเอ็ดเป็น
อันนี้ปึกหนึ่งเอาไป
สองหมื่นเอ็ดเป็น
เดี๋ยว
เอาข่อยเอาก่อนเด้อ
หกหกหมื่น
เอาเอาไปปึกหนึ่ง
หกหมื่นสาม
หนึ่งสองสามสี่
อืม
เออ
ข่อยเคลียร์แล้ว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ก็เห็นตามมีแค่สองปึกหนึ่ง
สามสี่สิบห้าเอา
เอามา
ก็ก็ค่อยเต็งตะเต็งสี่ต่างหากเด้
ปึกที่สองเอาไป
มัน
อ๋อ
นี่
มีซีน้ำเดซีแล้วก็
ห้าพัน
เต็งสี่นี่ปึกที่สองนี่
ย้ายมาใส่นี่น้ำแน่มันนั่นล่ะ
แม่นสองปึกอันนี้สองปึก
นี่
เออ
นี่นะเงินนี่
อันนี้เท่าไหร่นี่
เต็งสี่ปึกที่สองนี่เอาไป
ปึกหนึ่งข่อยเอาแล้วปึกสองของไผ
อันนี้เท่าไหร่นี่
หมื่นห้า
หมื่นห้า
มันนี่ก็เหลือสองปึกปึกเท่าไหร่
ห้าพันกับหกพันเอามาอีกหมื่นห้ากับมาเอามาอีกสองสองหมื่นสามหมื่นห้า
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอันนี้ปึกละหกพันเอาไปแล้วก็เหลือปึกหนึ่งอีก
หก
โอ้พันของไผ
หกสาม
หมื่นแปดน่ะ
หกสามสิบแปดเออหมื่นแปดหมื่นแปดหมื่นแปดกับหมื่นห้า
หมื่นแปดในมือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสี่สิบห้าเอาไปจบ
หมื่นแปดกับหมื่นห้า
ครบยัง
ครบ
หก
เรียบร้อย
ออกได้บนอีซี
เอ้ยเขย่าพ่อถูๆนี่เนาะ
ถู
เขย่าสิเจ้าเสพรถ
ถูถูมายังซีซีถูอะถูไอ้เตี่ย
เออภาษาถูๆซื่อๆเนาะเออจั่งซี้ได้แหมแห้งๆสิได้แหมมัน
เพิ่นน่ะ
อือ
จั่งออกพู้นหกหาเอี่ยวพู้น
มีซีบ่นี่
มี
อ่ะหาเอี่ยว
ไม่มี
อืมหกเอี่ยวอ่ะหกห้า
มีเอียวล่ะที่หยังเอียวหยัง
เต็งหก
สามเอียว
สามเอียวบ่
สามเอียว
เท่าไหร่เนี่ย
ห้าพัน
ห้าพัน
สองเอียวห้าพัน
ดูหกสูงเลยสองเอียววะเนี่ย
อืม
ดูหกสูงเลย
อ่ะแม่
เต็งหกกับเต็งห้าอย่างละหามั้งนี่
อืม
อย่างละหาไปเต็งหกกับห้าไปใส่ตามเลยแค่นั้นพอเติมเท่านี้แหละพอแล้ว
เอาเปิด
ชมชมเปิดเลยดิ
ชม
เปิดดู
ผมอาจจะมีเอียวน่ะหมันเอียวตัวแรกอะไรมาน่านนะหมัน
จับอยู่เห็นบ่น่ะ
อืมแมงวันถึงสองเอียวหาพัน
ว่าจะมีเอียวน่ะหมันอยู่
อยู่ก้นเบิดเลยของข่อยหกขับหา
โอ้ผมถือตะแรกจริงเลย
เก็บเบิดเงิน
ห้าพัน
เอากักหาตำขึ้นไป
จำมันนะคุณมาหาจำ
ห้าพัน
มาจำ
หึ
ครับผม
เอาหาพัน
ห้าพันหมื่นหนึ่งจะห้าพัน
ได้หาพันอ่ะเดี๋ยวข่อยซ่อมอีกให้อีกห้าพันถูกต้องบ่เจ้าเต็งต่ำ
สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
แมน
เต็งต่ำหมื่นหนึ่งได้สองหมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
หมื่นหนึ่ง
เนี่ยเอาหมื่นห้าแล้วนี่
เออโอเคจบ
ซ่อมอีกห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้าไปห้าพันสองเอียวเท่าไหร่ก่อน
สองเอียวหาพัน
ห้าพันห้าห้า
สามหมื่นกระทุนบ่
สามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหมื่นห้าหนึ่งสองสามสี่ห้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้ายี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาสามหมื่นพอดี
โอ
ไป้
ยตาแรก
ตำตำเอียวมีบ่
ตำเอียว
ตำเอวบ่มี
บ่มีบ่มีตดอย่างเดียว。
บ่มีเนาะ